และอีกหนึ่ง product ที่น่าสนใจที่ควรจะเอามาขายที่ดูไบนั่นก็คือผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเส้นผม ตอนที่พี่โน้ตนะครับเข้าไป survey ในงาน Beauty World Middle East นะกลับพบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยของบูธที่ขายของอยู่ในนั้นเนี่ยเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผมทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพวกแชมพูทรีทเมนต์ครีมนวดผม พวกนี้จะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับการดูแลเส้นผมหมดเลย ซึ่งไฮไลท์ของงานนะตอนที่เดินเข้าไปเนี่ยตรงกลางงานเลยนะที่เป็นไฮไลท์เลยเนี่ยเขามีการแข่งขันการออกแบบตัวทรงผมด้วย และเชื่อไหมว่าตอนที่เดินไปนะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยทำออกมาเป็นกลุ่มเส้นผมเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย และตอนเย็นนะพี่โน้ตก็ได้นั่งคุยกับคนดูไบเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมคนดูไบเนี่ยเขาถึงให้ความสำคัญกับเรื่องเส้นผมมากๆเลย เพราะตอนแรกเนี่ยเราจะมีความเข้าใจว่าปกติเนี่ยคนดูไบเนี่ยโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะทำการโพกผ้าคือแทบจะไม่เห็นเส้นผมเลยแต่ปรากฏว่าเซอร์ไพรส์เพราะว่าเขาเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องเส้นผมมากๆเลยเพราะว่าประเทศดูไบเนี่ยเท่าที่พี่โน้ตคุยกับคนท้องถิ่นแล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมมาเนี่ยเขาบอกว่าดูไบเนี่ยเป็นประเทศที่ร้อนมากๆเลยอย่างปกติเนี่ยอุณหภูมิมันประมาณ สี่สิบ องศา พออุณหภูมิร้อนปุ๊บก็ทำให้ผมแตกปลายผมชี้ฟูผมเสียแล้วคนดูไบเนี่ยเวลาเขาจะมองว่าเอ้ยคนนี้เป็นคนที่มีฐานะดีหรือไม่ดีเนี่ยเอาจริงๆนะมันก็มีองค์ประกอบเรื่องของเส้นผมเข้ามาเกี่ยวด้วยเช่นกันอันนี้มันเลยเป็นวัฒนธรรมที่ทำให้คนดูไบเนี่ยเขาก็เลยให้ความสำคัญกับเรื่องเส้นผมมากๆเพราะฉะนั้นนะใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยแล้วอยากที่จะมาขายของในดูไบนะอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งไม่ควรพลาดเลยแล้วควรศึกษาตลาดเพิ่มเติมนั่นก็คือผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเส้นผมนั่นเอง